กูเข้าไปไหน
เฮ้ยกูแม็กจะไปบินไปตั้งไหนมาเบน
เอ็นทีหมดป๊าป๊าป๊าเอาเอ็นทีไปด้วย
เอ็งไปจะไปทำไมวะเบน
เจอเจออะไรเขียวเหมือนฟองเลยครับ
เฮ้ยลูกหมดลูกหมด
อะไรอะไรอะไรฟองเขียวเรื่องเรื่องเรื่องราวมันเริ่มมาตอนที่พบกับมือเอเลี่ยนประหลาดมันก็มือเขาเดินแรงลึกลับเปลี่ยนแปลงเสียจนเกิดค่ากับสองพลังอย่างมากมายไม่ใช่เด็กน้อยที่คิดขาดจึงเป็นแทน
มันอยู่ประมาณตรงไหน
แล้วกูโดนลิกยามาจับประสาทเห็นมึงอะพังงาดสอนมึงกลับตวาดปากขยับระบาดเหมือนกับสัตว์ประหลาดกูนั่งขัดสมาธิออกมาจับกระดาษข้ามึงดับอนาถอื้อแล้วกูบินไวเหมือนสติงไฟเรื่องเฮียควยอะไรสัตว์กูจะทิ้งไปอื้อกูไม่สนหรอกมึงจะคิดไงยินดีมิตายมึงก็รู้ดีสัตว์ชีวิต
ไม่มี เลยมีแต่ all new ที่พวกสาวๆเข้ามามีแต่ all new bitch และเพลงของกูไม่ได้ for you คิดกูจะเป็นตำนานและก็ Hercules กูแปลงร่างเป็นนิวมังกรซอแล้วกูเห็นหน้ามึงแล้วกูคันกระดอเย็ดเมียมึงจน till the morning แล้วขี่ม้ามึงอย่ามาทำฟอร์มนี่
ดูพลังบังกับเควินมา number eleven เคยเป็นตัวลาย I'm a devil now I'm on another level พี่สาวมึงส่งสายตาอยากให้กูไปหาไปรับไปส่ง สีเขียวซุปเปอร์คาร์ตาช่างประปาอยู่บนอกค่ำคืนน่ะกูหา pussy เย็ดเมียมึงอยู่ที่ร้านสมูทตี้ ไอ เย็ดเมียมึงทุกที่เฮีย
Smoke that we into crowd deep so deep มันก็ทูพักแฟบนึงมาตอนนี้กู
อ่าปู่แม็กหัวใจตอนนี้เริ่มหว่าเวปู่แม็กเริ่มเงียนรู้สึกว่าอยากเย็ดปู่แม็กเลยอยากจะออกไปบินใบปู่แม็กนั้นโสดและยังไม่มีใครปู่แม็กเลยปัด Tinder เห็นนมสาวๆแล้วฟินเวอร์ปู่แม็กอยากเย็ดจริง ๆ เด้อปู่แม็กจะเย็ดทีให้เธอไปทาทิ้งเจอ motherfucker
ไปไหน
เฮ้ยกูแม็กจะไปบินไปตั้งไหนมาเบน
เรื่องเรื่องเรื่องราวมันเริ่มมาตอนที่พบกับมือเอเลี่ยนประหลาดมันก็มือเขาเดินแรงลึกลับเปลี่ยนแปลงเสียจนเกิดค่ากับสองพลังอย่างมากมายไม่ใช่เด็กน้อยที่คิดขาดจึงเป็นแทน
Yeah ยังไม่ใช่นาฬิกาแต่ความผิดกูเองที่ดันมากลายพันธุ์มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ Hustle every day แล้วมึงทำอะไรกันกูเขียนกันแต่เพลงนั่นแหละความสามารถกูมึงลองกลับไปฟังกูกูลั่นกันไปเองโดยไม่ต้อง import ที่กูลั่นจากกระบอกนี่แหละไทยทำเสียเวลาจะมายุ่งทางจักรวาลมันก็ยังคนละรุ่น บอกวิวแก๊กปลุกพ่อมึงมาสู้ไม่ต้องวัดกันที่แรปกูก็ทำมึงสะดุ้งถ้ามึงกลัวมึงก็โดนทำมาดอนมึงไปสงครามที่กูต้องกลับมาสู้ มันเป็นงานไม่มีสิทธิ์จะมาคล้องยอมเสียน้ำตาฮะไม่เสียเวลามาพูดเว้ย
ไอ้พี่ ยิงก๊อกกูพี่มันยิงก๊อกกูมันยิงก๊อกกูหรือเปล่าวะ
เรื่องเรื่องเรื่องราวมันเริ่มมาตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาดมันก็มือเขาเดือแรงลึกลับเปลี่ยนแปลงเสียจนเกิดค่ากับสองพลังอย่างมากมายไม่ใช่เด็กน้อยที่คิดขาดจึงเป็นแทน
ยอดยอดนะ
ดูพลังบังกับเควิน มา number eleven เคยเป็นตัวลาย I'm a devil now I'm on another level พี่สาวมึงส่งสายตาอยากให้กูไปหาไปรับไปส่ง สีเขียวซุปเปอร์คาร์ตาช่างประปาอยู่บนอก
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่งวอเตอร์วอ
ค่ำคืนน่ะกูหา pussy เย็ดเมียมึงอยู่ที่ร้านสมูทตี้ ไอ เย็ดเมียมึงทุก
เพลงนี้ขี้ล้วนๆโอ้ย